สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ Harvest Town นะวันนี้เราก็จะมาทำ quest หลักกันต่อนะครับ แต่ก่อนอื่นพี่ขอมาซื้อของหน่อย จิ๊บ เจอพ่อหนุ่มคนนี้อยู่ที่นี่นะครับ Foxy มี quest นะทุกคนนะ ดอกทิวลิปนะครับ เอาดอกทิวลิปให้เขาก่อน quest รองก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี quest Prepare for house อ๋อโอเค quest ที่เราสร้างบ้านเอลฟ์ทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้บ้านเอลฟ์เสร็จแล้ว เราก็มาคุยกับฟ็อกซี่นะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็สามารถเอาเอลฟ์นั้นมาอยู่ในบ้านเราได้นะครับ ก็จบแล้ว Welcome to Book Elf นะครับ โอ้ ฉันนี่ เชื่อในตัวเธอนะว่า Book Elf นั้นจะมีความสุขนะ แล้วฉันต้องทำยังไงบ้าง Book Elf เนี่ย เป็น ปีศาจตัวน้อยที่ชอบ สะสมเรื่องราวนะ เพียงแค่ให้ inspiration นะครับ กับมันมากพอเนี่ย เดี๋ยวมันก็ จะให้ loose leaf paper กับเรานะครับ ซึ่งมันก็จะมีในเรื่องในนั้นอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนกับว่าให้เราไปคุยกับ Book Elf นะทุกคนนะ แล้วเราก็จะได้เนื้อเรื่องได้อะไรมาเพิ่มเติมประมาณแบบนี้นะครับ quest ของ Book Elf นี่เป็น quest ที่ต่อมาจาก quest ของ แว่นขยายของอาจารย์ทรัมป์นะครับ ถ้าใครยังจำได้เนาะ เราก็มาที่ที่เราเอาบ้าน Book Elf วางไว้นะครับ เรากดสำรวจดู ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ว่าเมื่อกี้เราได้เป็นเหมือนกระดาษมานะครับ จากตัวของ นี่ไง เราจะมีกระดาษที่เขียนว่า loose leaf paper นะครับ มันเอาไว้ใช้สำหรับอัปเกรด Book Elf นะทุกคนนะ เราก็กดสำรวจเข้าไปด้วยกระดาษนี้นะครับ มันจะเข้ามาในบ้านของเจ้าเอลฟ์นี่นะทุกคนนะ อ๋อ มันเข้ามาได้ด้วย เสร็จแล้วเราก็คุยกับ Book Elf นะครับ เราใช้กระดาษ 20 อันนะครับในการอัปเกรดนะครับ ตอนนี้เขามี Inspiration อยู่ 1,000 เต็มนะครับ เขาขอบอกว่า ให้ใช้ ability ของเขาแล้วมันก็จะลดลงอะเนาะ วิธีการที่จะเพิ่ม Inspiration ให้กับเขานะครับ ให้เอา Love Doll ให้เขา หรือว่า Loose Leaf Paper ก็คือกระดาษนะครับ หรือไม่ก็ คิวนะ โอ้ ถ้าให้คิวนี่ มันจะได้1,000แต้มเลยนะครับ1,000แต้มเลย แต่ Love Doll ได้50นะครับ ก็คือปากกาขนนกตัวเนี้ยนะ เขาบอกว่า ได้จาก อ๋อ ก็ต้องเอาแว่นขยายไปตามหานะครับ ได้จาก สะสมจาก quest นี่แหละนะทุกคนนะสะสมจาก quest นี่แหละ ก็คืออันเดียวนี้ก็คือเติมพลังมันให้ได้เต็มได้เลยนะครับอ่ะเราเริ่มจากการอัปเกรดก่อนนะครับ กลายเป็นสีม่วงแล้วนะทุกคนนะ เราก็จะได้พลังพิเศษมาก็คือใช้ Refresh Order ได้1ครั้งนะครับ เขาบอกว่าเลเวล1เนี่ย เมื่อเราได้รับOrder Reward นะครับ ก็คือเวลาเราสั่งของขายของอะขายของนะครับ เราสามารถ เปลี่ยนนะครับ building material ก็คืออุปกรณ์นะครับ วัสดุที่เราใช้สร้างบ้านนะสามารถ refresh ได้นะครับ เหมือน1ครั้งอะเนาะแล้วก็ พอเลเวล2นะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเราสามารถ refresh order นะครับ ได้เพิ่มอีก1ครั้งนะครับ เลเวล3นี่ก็เหมือนกับว่าการได้รับออเดอร์นะเหมือนจะการันตีให้ได้ดาวเพิ่มขึ้นอะไรประมาณแบบนี้ นะครับ เลเวล4ก็ refresh ได้2ครั้งนะครับ เลเวล6นะครับ ก็จะได้ ของรางวัลเพิ่มขึ้น 150% อะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราต้องแบบมาอัปเกรดมันอัปเกรดได้เยอะมากนะครับเนี่ย refresh ได้7ครั้งเลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากได้ ออเดอร์2ดาวเราสามารถแบบกดรับได้เลยอะไรแบบนี้เนาะ หูถึงสูงสุดคือ41เลยนะครับ สามารถลดของที่ต้องใช้ส่งออเดอร์ได้ 30% อะไรแบบนี้ด้วยนะมันดูแบบ ไอตัวนี้มีประโยชน์นะครับไอตัวนี้มีประโยชน์ ตอนนี้เนี่ย quest ของตัว Book Elf นะทุกคนนะมันก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ให้เรากดรับของรางวัลก่อน เสร็จแล้วก็ quest ก็จบไปเลย quest ก็จบไปเลยนะครับ ที่เหลือคือเราต้องไปใช้แว่นขยายจัดการเอาเองละแล้วเจ้า Book Elf มันเดินหนีออกบ้านไปแล้ว ตอนนี้เรามี20ใบนะทุกคนนะเราต้องมี40นะครับเราก็ ไปกดแว่นขยายได้นะเนี่ยเห็นไหมกดแว่นขยายมันก็จะ เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับ ส่วนตรงนี้นี่เราเล่น quest จบนะครับ เราสามารถมากดรับรางวัลได้เลยเห็นไหมทุกคน ได้คิวมา10ด้วยนะ นี่นะครับแล้วได้กระดาษอีก90ใบเอาอย่างนี้ก็อัปเกรดได้เลยสิ เราก็อัปเกรดได้เลยครับ จึม ตอนนี้เป็นเลเวล3แล้วนะครับ คุยกับเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ สามารถอัปเกรดเป็นเลเวล4ได้เลยนะครับ จึง คือเราไม่ค่อยได้ใช้พลังเขาอยู่ละ Refresh Order อะไรเงี้ยคือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้ใช้อยู่นะครับ ของพี่นี่คือพี่ไม่ค่อยได้ส่งของละ เพราะว่าเงินเยอะแล้วนะครับ โอเค ได้ถึงเลเวลประมาณนี้นะ เราช่วงรอนี่เราสามารถไปกดแว่นขยายหาได้ หาของต่อเพิ่มเติมนะครับ ก็ดูตรงแว่นขยายไว้นะทุกคนนะมันชี้ไปที่ไหนเราก็วิ่งไปที่นั่นครับ อันนี้ก็ เหมือนกับบ่งบอกเราว่าต้องไป map บนนะ map ป่าแน่นอนนะครับ และชี้ไปฝั่งขวาด้วย เหมือนกับว่าจะต้องเข้าไปทางฝั่งของ เอ๊ะ มีของอยู่ตรงนี้เฮ้ย ได้ mysterious box เฮ้ยจะไปเจออยู่ตรงนี้ ทั้งที่มันชี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง หา knowledgeable man นะครับ โอเค คนที่มีความรู้หน่อยก็น่าจะเป็น แน่นอนครูใหญ่อีกแล้วครับ เจอแล้วครับทุกคนครับครูใหญ่อยู่หน้าบ้านตรงนี้นะ เราก็คุยกับเขาครับ เอาหีบให้เขาได้นะทุกคนนะ เราเจอหีบแปลกๆด้วยละไหนดูสิ โอ้ ฉันมีวิธีที่จะซ่อมแซมมันได้นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวฉันขอไปเตรียมวัสดุก่อนนะ ไปเจอกันที่ ห้องสมุดนะ เสร็จแล้วเราก็ได้กระดาษมาครับทุกคนครับ แล้วก็คุยกับ quest ต่อ โอ้ เยี่ยมเลยนะ ไม่รู้ว่าเราเอาอะไรให้เขาจริงๆแล้วเขาต้องการแบคทีเรียอะไรบางอย่างครับ แต่เรามีแล้วเราก็คุยกับเขาต่อได้เลยนะ ฉันเคยได้ยินฟ็อกซี่พูดถึงมันอยู่นะ สิ่งแปลกๆเหล่านี้นะ น่าจะไปถามฟ็อกซี่ว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ โอเค แล้วก็ลงมาที่บ้านฟ็อกซี่ต่อนะครับ โอ้ เจออะไรมาอย่างนั้นเหรอนะโอ้โห ที่ป่าทางเหนือแล้ว เอาฉันรู้ละ ที่นั่นมีสมบัติมากมายเลยนะ แล้วเธอรู้หรือเปล่าที่มันหมายถึงอะไร โอ้ มันมี pattern บางอย่างอยู่บนกล่องด้วยงั้นเหรอ ขอดูหน่อยสิ โอ้ เอากล่องทิ้งไว้ที่นี่แล้วกันนะ แล้วก็มารับวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวฉันจะดูข้างในให้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้กระดาษมาเรื่อยๆ เห็นไหมทุกคนเวลาเราส่ง quest นะครับ เราจะได้แผ่นกระดาษที่จะเอาไว้ใช้อัปเกรดเจ้าตัวเอลฟ์นั้นมาเรื่อยๆนะ เอาละครับ อยู่ดีๆน้องฝ้ายก็มาหาครับ บอกว่า ไอ้กล่องที่เราเอาไปให้ฟ็อกซี่นะ ฟ็อกซี่ทำมันหักครับ เขาบอกว่า ไอ้กล่องนั้นมันจะนำความโชคร้ายมาให้คนที่แตะมันอะไรแบบนี้นะครับ เป็นกล่องแห่งความโชคร้าย แย่แล้ว แต่ว่าฟ็อกซี่นั้นรู้วิธีที่จะผนึกกล่องนั้นไว้นะ เขาบอกว่าต้องใช้หินเวทมนต์นะครับ ที่หาเจอได้จากในเหมือง ถ้าเธอสามารถเอามาได้นะครับ ฟ็อกซี่ก็จะมาเจอเราอีกรอบหนึ่งนะครับ เธอควรจะรีบหน่อยนะครับ นี่ก็คือใช้น้องฝ้ายมาบอกเราอะนะ เพราะอยู่บ้านเดียวกันนะครับ อะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้บอกตามตรงว่าดูไม่ทันอยู่ดีๆบ๊อบบี้ก็ขึ้นมาบอกอะไรเราก็ไม่รู้ ให้เราเช็ค time ด้วยนะนี่เห็นไหมทุกคน เราต้องไปเก็บแร่นี่มา 40 อันนะครับภายในเวลา 3 วันด้วยที่บ๊อบบี้ขึ้นมาเตือนก็คือบาง quest มันจะมีเวลาแบบนี้ด้วยนะไอ้ quest บ้านขยายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำภายในเวลากำหนดด้วยนะทุกคนนะ เอาละครับเราก็เข้ามาในเมืองนะครับไม่ได้เข้ามานานแล้ว ก็ขุดไปเรื่อยๆครับ 60,000 แล้วนะพี่แบบระดับความลึกของพี่อยู่ที่ระดับ 60,000 นี่ครับตีเราได้ Emerald Stone มา1ชิ้นครับเอาเราลองขุดอะไรพวกนี้ดูน่าจะได้นะ ไม่ได้นะครับไม่ได้ เมื่อกี้มันสุ่มได้หรือมันปกติมันจะได้หรือไม่ได้ เอาตีดูเพชรดูนะครับ โอเคครับพยายามขุดแร่ที่มันมีแร่นะ มันจะมีสิทธิ์สุ่มได้จากแร่พวกนั้นนะครับแต่ถ้าขุดดินเฉยๆที่จะไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหม4 อันละ เหลืออีก1ก้อนนะครับ ยังไม่ยอม drop นะยังไม่ยอม drop เราก็ตีที่มันเป็นแร่ที่เรามีนั่นแหละนะครับเรียบร้อยละครบแล้วทุกคนโอเคพอครบแล้วเราก็กดปุ่ม exit ด้านซ้ายมือนะครับเพื่อออกจากถ้ำเนาะ เราก็กด leave นะครับปุ่มแรกจะเป็นการออกจากถ้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็ warp เข้าไปในเมืองได้ไหมหน้าร้านฟ็อกซี่มันมีแบบจุด warp ไหม Beach Station Ancient Mine เนี่ยจริงๆมันมีจุด warp หน้าร้านฟ็อกซี่นะ แต่ทำไมเราไม่มีเหมือนคนอื่นก็ไม่รู้ นี่แหละ พลังแห่งความบั๊กนะครับ เขาบอกว่าให้ไปนอนที่บ้านนั่นแหละเดี๋ยวฟ็อกซี่กับฝ้ายจะมาหาเองนะครับโอเค ก็คือทำ quest เสร็จแล้วก็คือจบละทุกคนเหลือแค่แบบนอนรอนอนรอ แล้วครับ quest ของแอนดี้นะ quest หลักในที่สุดก็ได้ทำ quest หลักแล้ว <laughs> หลังจากไปวิ่ง quest รองมานะครับต้องรอถึงบ่าย 2อ่ะนะฟาร์มไอ้บาร์นี่มันถึงจะเปิดนะครับ รอบาร์เปิดอยู่นะครับโอเคเปิดแล้วครับ และเราก็มาคุยกับแอนดรี ได้ไงไวน์สมุนไพรที่นายทำให้ฉันน่ะเป็นยังไงบ้างแอนดี้แล้วเราก็ได้มาแล้วครับ ต่อไปครับ เราก็ไป สอบถามนะครับลุงจอนนะครับ อยู่ที่ทะเลนะทุกคนนะลุงจอนจะอยู่ที่ทะเลไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับ เราสามารถกด ดำเนินการดำเนินทางได้เลยโอเคถ้ามันวิ่งไปทางนี้แสดงว่าอยู่ที่ทะเลจริงๆนะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาในบ้านลุงจอนนะทุกคนนะลุงจอนยังอยู่ที่บ้านเลยนะ สวัสดีลุงจอน ผมเอายามาให้ละเหล้าหมักไวน์อะไรเนี่ย โอ้ จิมเนี่ยเขาเคยเป็นคนที่ เป็นคนที่มีจิตใจดีมากนะ แล้วก็ เข้าใจเด็กๆด้วยนะ เขาถูกส่งมาที่นี่ตั้งแต่ตอนยังเด็กนะ แล้วเขาก็ถูกเลี้ยงดูบายลีนะ ถูกเจอว่ากำลังวาดรูปอยู่นะ ตอนที่เขายังอยู่โรงเรียนนะ เขาชอบช่วยทอมกับลีนะ ในการทำ archaeological file ด้วยนะ ไม่รู้คืออะไร อ๋อคือบันทึกนะครับช่วยวาดรูปบันทึกนะ เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรอะไรพวกนี้แหละนะครับทุกคนครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ออกจากเมืองไปแสวงโชคนะ ทุกคนนี่ก็ตั้งความหวังไว้กับเขามาก ว่าเขาจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้สักวันหนึ่งนะ แต่ว่าหลังจากที่เขากลับมาที่เมืองนี้นั้นเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะ เขากลายเป็นคนที่ระเหยลอยชายนะ แล้วก็ไม่ฟังคำเตือนของใครอีกเลยนะ ฉันรู้ว่าเธออยากจะ เข้าใจเกี่ยวกับอดีตของจิมเนี่ย เพื่อที่จะช่วยจัสตินใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ดื้อรั้นมากเลยนะ จิมเนี่ยไม่รู้ว่าจะช่วยเขาได้หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นผมต้องทำยังไงดีนะ เอานี่ไปแล้วกันนะ นี่เป็นเข็มทิศนะ ที่จิมน่ะเคยเอาให้ฉันไว้ตอนที่เขากลับมาที่เมืองนี้ก่อนที่เขาจะแต่งงานนะ ก่อนที่เขาจะกลายเป็นแบบนี้ เขาบอกว่า มันอาจจะช่วยได้ตอนที่ฉัน ล่องเรือนะ หวังว่าเวลาเขาเห็นมันแล้วเขาจะจำได้ว่าตอนนั้นเขาเป็นยังไงนะ โอเคครับ แล้วเราก็ได้เข็มทิศเตือนความจำของจิมมาเราก็ เดินทางไปหาจิมแล้วกันนะทุกคนนะ อ๋อเราเอาไวน์มาให้ลุงทอมขอโทษนึกว่าไวน์นี่เอาไปให้คุณปู่ มาถามลุงทอมต่อครับทุกคนครับ ถ้าเขาไม่ผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานแล้วก็เขาคงไม่กลายเป็นแบบนี้ไปหรอกนะจิมเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมากกับทุกคนนะทุกคนนั้นรักเขามากนะ แต่ว่าเป็นเพราะเมียเขาทิ้งไปนั่นแหละเขาเลยกลายเป็นแบบนี้นะเขาเป็นคนที่ วาดรูปเก่งมากเลยนะแต่ตอนนี้ดูสิเขาแค่จะจับพู่กันเขายังไม่ทำเลยนะมันน่าเสียดายจริงๆนะ แล้วผมจะทำยังไงดีนะที่จะช่วยเขาเอานี่ไปให้เขาแล้วกันนะ นี่คือปากกา พุน้ำพุนะที่จิมเคยมอบให้กับฉันตอนที่เขา ยังไม่ได้แต่งงานนะ เขาหวังว่าที่จะ ให้ฉันได้ใช้มันนะ หวังว่าเขาเห็นนี่แล้วเขาจะจำได้ว่าเขาเคยเป็นยังไงมาก่อนนี่ทุกคนก็ในเมืองก็ช่วยกันไว้นะครับจิมนี่ตอนที่เขาอยู่เมืองนี้แสดงว่าเขาก็เป็นคนดีมากนะ เราก็ยังวิ่งไปวิ่งมานะครับกับไอ้นายเอ็นวายเนี่ย ขวดไวน์เนี่ยตกลงจะไปให้ใครกันแน่โอ้มาคุยกับคุณยายโป่งชิงอีกนะครับทุกคนครับ เขาเนี่ยตอนนั้นที่เขาไม่หยุดที่จะคุยกับฉันกับสามีฉันเลยนะ ตอนที่เขาเจอยูกิเนี่ยตาเขาเปล่งประกายมากอะนะ สตีฟเนี่ยกะว่าจะทำห้องหอไว้ให้กับเขาสองคนเลยนะ แล้วก็รอให้จิมเนี่ยพายูกิเนี่ยกลับมาอาศัยอยู่ที่นี่ด้วย แต่ฉันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ จากที่เขาไม่เคย เขาพูดถึงยูกิไม่หยุดเนี่ยตอนนี้เขากลับกลายเป็นอย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะ ฉันจะทำยังไงดีนะเอานี่ไปเอาไปให้จิมนะ นี่คือกุญแจนะ ที่จะพาเขาไปสู่อะไรบางอย่าง เอาเป็นกำไรนะครับตอนนี้เราได้ของมาครบ3อย่างแล้ว เราก็น่าจะต้องไปคุยกับจิมนะทุกคนนะ จิม นายดูของ3สิ่งนี้สิ คนในหมู่บ้านเนี่ย ต้องการจะช่วยนายนะตอนนี้ทุกคนต้องผิดหวังในตัวฉันแน่นะ แต่ว่าเราต้องช่วยเขาครับทุกคนครับเชียร์เขา สู้ๆนะจิมอย่าเพิ่งยอมแพ้สิทำไมนายถึงสนใจอดีตของฉันมากล่ะเพราะว่าจัสตินอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะ เราควรจะคุยกับจิมแบบจริงจัง ฉันก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขได้นะจิม ฉันขอเวลาคิดแล้วกันนะทบทวนก่อนนะครับจิมก็ขอเวลาคิดทบทวนไปนะครับตอนนี้นะ เราต้องคุยกับจิม5วัน มาคุยกับเขาอีกทีทุกวัน5วันโอ้ แม่ quest มันแบบมันใช้เวลามัน take time อ่ะ มันไม่ทำ quest ได้แบบง่ายๆอ่ะตอนนี้เราเหลือ quest นะครับ นี่ก็ต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับน้องฝ้ายก็จะมาหาเราที่บ้านเนาะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้พักกันก่อนนะครับทุกคนครับเพราะต้องรอเวลาอีกแล้วนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า เล่นวันละนิดวันละนิดละกันเนาะสำหรับ Harvest Town นะครับ save ด้วยนะทุกคนนะ